เฮ้ยอะไรดุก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 
โอ้ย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 ปลากินเบ็ดโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ <coughs> โอ้โหวัน แบกกล้องเที่ยว สวัสดีครับวันนี้ลุงเอมาอยู่ป่าครับวันนี้พอดีนัดเพื่อนไว้คนหนึ่ง มันบอกว่าวันนี้ มันจะพามาตกปลา นัดกันไว้อยู่แถวๆนี้ครับเดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ในป่า ค่อนข้างจะเงียบนิดนึง อากาศค่อนข้างน่ากลัวมันก็ยังพามาเดี๋ยว มันจะพาไปตกปลา นะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปดูตามหามันก่อนตอนนี้ผมเดินอยู่ในป่าเลย งงหมดแล้ว ไม่ ไมเก้ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงครับ ไมเก้ เอาเจอแล้ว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  ทำไร โอ้โหหาปลานี่นี่นี่ ไมกี้ฮะไมกี้ ไมกี้ฉายาเขา เชฟกระทะรั่วเชฟกระทะรั่ววันนี้จะพามาตกปลาครับไปเดี๋ยวลงไปหาไมกี้กัน ลงทางไหนวะเนี่ย โอ้ แล้วพามาทำอะไรที่นี่
มาตกปลาครับ
โอ้โห มามามา ไปเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ ไมกี้กำลังเตรียมอุปกรณ์ อันนี้ทำอะไรเนี่ย
กำลังทำที่วางเบ็ดครับ
มันมีมีดด้วยโอ้ยมีดหรือแผ่นเหล็กเนี่ยไมกี้
แผ่นเลยครับ
อันนี้เป็นแผ่นเหล็กนะไม่ใช่มีดมันไม่คมเลยเนี่ยไม่มีความคมเลยเนี่ย เอาไว้ทุบไม้
ตอกไม่ลง
ตอกไม่ลง ตอกให้มา โอ้โห
โอ้ยผิดแล้วครับให้ตอกมาเรามาดวลกันวันนี้เบ็ดคนละคันครับ
คนละคัน
คนละคันครับดูปลาจะกินคันไหน
เดี๋ยวมาดูกันว่าเบ็ดผมกับเบ็ดไมกี้ ของใครจะได้กินปลา
อืม
อ่ามา
อ่าครับมาครับ
อ่า
อ่าลองดูนะครับ
อ่า ผมพันกัน อ้าวโอเคอ่าไปแล้วหนึ่ง
อ่าครับ ครับอ่า
เอ๊
โอ้สุดยอดครับแม่วันนี้เดี๋ยวกลับนะครับจะวางเบ็ดอันนี้ก็เราไม่ต้องรอครับรอให้ปลากินนะครับ
อันนี้เราทำไงต่อ
ครับก็รอปลาครับ
วางไว้เงี้ยนะ
วางไว้ครับ
แล้วก็รอปลา
ครับรอปลาครับมันต้องรอ
รอมันระหว่างรอมันนี่เราต้องทำไงบ้างฮะรอปลา
แล้วก็ไปนั่งเลยครับ จะ
นั่งทำไมอ่ะ
นั่ง
นั่งเฝ้าอยู่เนี่ยแหละ
จะเฝ้าตากแดดนะไม่เข้าร่มเลยครับ
อ๋อเหรอต้องเข้าร่มแล้วไปเข้าร่มกัน
<laughs> เข้าครับโอ้
เดี๋ยวรอปลา
จะคันกระตุก
มันจะกระตุกกุ๊กกุ๊กกุ๊กเลยใช่ไหม
กุ๊กกุ๊กกุ๊กเลย
อ๋อ
อืม
เฮ้ยกระตุกแล้ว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 
เออเออ
กระตุกปุ๊บใช่ป่ะ กูว่าเราก็นั่งรอมานานแล้วนะครับเนี่ย ปลายังไม่กินเหยื่อเลย รออีกนานไหมเนี่ย
ก็ต้องดูอีกพักหนึ่งครับ
เหรอโอ้โหยังไม่ได้ปลานั่งมาสองชั่วโมงแล้วครับ เฮ้ยอะไรดุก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 
โอ้ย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 
เฮ้ย
โอ้ยปลากินเบ็ดโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 
ไหวไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทันทันโอ้ยโอ้ย
เอาเอาเอา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูกันครับมันจะได้ปลาอะไรปลากินเหยื่อเราแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลาติดแล้วครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวมาดูครับว่าปลาอะไรครับโอ้ยปลาครับเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยช่วยช่วยช่วยดึงครับช่วยช่วย
ช่วยช่วยช่วย ดึงดึงดึง
ลงไปเอา
โอ้ย ถึงไหววะ ตัวใหญ่
โอ้ย
โอ้โหลุ้นมากเลยครับมาแล้ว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 มา โอ้โหต้องลงน้ำเลยใช่ไหมลงเอาไหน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  โอ้ปลาตัวใหญ่มาก นี่เดี๋ยวดูครับปลาอะไรไอโดหรือเปล่าไอโดหรือเปล่าไอโดหรือเปล่า โอ้ต้องออกแรงหนังแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ขึ้นยังขึ้นยัง ขึ้นยังปลาปลาดิ้นครับปลาดิ้นแรงมากอ่ะ โอ้เดี๋ยวดูกันครับดูกัน ตับตุบตับตุบตับ
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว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 
เอาแล้วครับเอา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย
ไก่ครับไก่โอ้ย
นี่มันไก่อ่ะ ไก่มาไงอ่ะ
ครับโอ้ตกปลาได้ไก่ครับโอ้ย
เอ้า โอ้โห เมนูเด็ดเลยวันนี้
ครับโอ้
ได้ไก่แทนที่จะได้ปลาไก่มาอย่างไงอยู่เนี่ยโอ้งงๆ
ได้ไก่ครับ
เอากินไก่แทนแล้วกันครับวันนี้ปลาไม่ได้
ครับวันนี้ครับปลาไม่ได้เอาไก่นะครับ
ไป ในเมื่อ เราได้ไก่แล้ว
ครับ
อันนี้เราจะทำเมนูอะไรดีวันนี้
วันนี้เราก็จะทำไก่หมกเลนนะครับ
ไก่หมกเลน
ครับมาดูนะครับว่าไก่หมกเลนหน้าตาเป็นไงครับ
เดี๋ยวเราไปหาไม้ก่อนเพื่อเอามาทำอุปกรณ์ในการ ในการย่างเรา อุปกรณ์เราพร้อมครับ วันนี้ลุงเอพามาลุยป่าวันหนึ่งนะครับ
ครับต่อไปเราก็ไปหาขี้โคลนครับขี้โคลน
อ่ะไป อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เชฟไมค์กำลัง
ครับหาโคลนครับหาโคลนครับ
เอาขี้โคลนตอนนี้
นี่ก็โคลนของเรานะครับ
ได้แล้วโคลน
ได้แล้วครับโคลนอ่าตัวเท่าไก่เลยครับโคลน
อ่าเดี๋ยวไปดู ตัวเท่าไก่เลย <laughs> เอาไปไป
<laughs>
อ่ะ เดี๋ยวเราก่อไฟกันก่อน
เปิดนะครับ
สุ่มสุ่มไฟเลยไหมเอานี่ใส่เลยไหมเนี่ย
ได้ครับได้
ใส่เลยเอาเดี๋ยวแล้วไก่ไก่เราทำอะไรแล้วตอนนี้ไก่เราต้องทำยังไง
ครับ ไก่เดี๋ยวผมไปต้องไปทำการหมักก่อนครับหมัก
อ๋อไปเอาไก่ ไปหมกเลนกันก่อน
อะไรครับผมไม่ใช่ผมไม่ผมไม่ใช่ไก่นะครับ
เหงื่อออกเหงื่อออก เหงื่อออกโอ้โห
ไม่ต้องหมกไม่ต้องหมกเลนผมครับ
เหงื่อออกครับ เหงื่อออก โหนี่ ไก่นี่ตัวกิโลเนี่ยเอามาเนี่ย ตกมาได้เนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะอยู่ประมาณโลกว่านะครับในตกไก่ครับในน้ำ
ไก่ไก่พันธุ์นี้เนี่ยเขาเรียกไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำครับ
อ่า
ครับพ่ออยู่ในน้ำครับ
อ่ามาก อ่างั้นมากครับ อันนี้อันนี้เราทำอะไร
ครับเอาเอาตะไคร้ยัดตูดครับ
อ๋อยัดตูดยัดตูดมึงเหรอ
ยัดตูดไก่ครับ
อ๋อยัดตูดไก่ อ่ะมาดูตูดใกล้ๆหน่อย <laughs> ไก่แล้วเราได้ยัดอุปกรณ์เครื่องปรุงลงไปในไก่แล้วตอนนี้ อ่ะ เอาไงฮะอย่างนี้เลยไหม
อ่าครับ
อ่ะ ต้องหมกเลนอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่าหมกอย่างนี้เลยครับเอาให้มิดเลยครับ
อ่ะเสร็จแล้วนี่เมนูอะไรไก่ใต้น้ำอ่ะ
อ่า ไก่ หมก ไก่หมกเลน
อ้าวอ้าวเอาใหม่นี่เมนูอะไร
อ้าว ไก่หมกเล
ไก่หมกเล
น
น อันนี้เรา ใส่ไปในนี้เลยเหรอ
ใส่ไปในนี้เลยครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
โอ้เหงื่อออกเหงื่อออก
อ่า
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามารอดูไก่หมกเลน อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงรอจนมันสุกอ่ะครับฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่ใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ <coughs> โอ้โหวันไก่ โอ้ย เชฟ ตอนนี้ไก่เราใกล้สุกยังครับ
ตอนนี้ไก่เราใกล้จะสุกแล้วครับ เพราะเมื่อกี้ผมแง้มๆดูแล้วไก่
แง้มดูแล้ว
ครับ แหวกเลนดู
แหวกเลนดูแล้วใช่ไหม
แล้วก็
ใกล้ครับเราไก่เรียกไก่เลยนะ
ไก่หมกเลน
ไก่หมกเลนครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไก่
ไก่หมกเล
หมกเลนเฮ้สุกแล้ว
น สุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสุกหรือยัง
สุกแล้วครับสุกแล้ว
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
แน่ใจนะครับเชฟ
เชฟโหกระทะรั่วแน่นอน
ทำไมกล้องตก ทำไมกล้องตก <laughs> เชฟแน่ใจไหมว่ามันจะสุก
เอาครับแล้ว สุกครับสุก
ถ้ามันไม่สุก
ครับไม่สุกก็แดกไม่ได้ครับ
เอาเฟี้ยงทิ้ง อ่ะเคลียร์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 ไปแล้วไก่ไปแล้ว
เขี่ยครับเขี่ยออกมาครับ นะครับ
เอาไง
เอาหยิบครับหยิบครับหยิบโอ้ยเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
โอ้ ย ร้อนเลยครับ
เอาเลยครับไหน
ร้อนมากเดี๋ยวเราเอาไปตองห่อไป
อ่าครับ
ไก่ได้กินแล้วไก่หมกเลนเชฟไม้กระทะรั่ว
หอมไม่หอม หอมครับกลิ่นโชยออกมาแล้วครับ
อ่าเอานี้ออกเอานี้ออกครับ
อันนี้ออก อ่า กลิ่นโชยมาแล้วครับกลิ่นโชยครับหอมครับดูหน้าตาจะเป็นไงครับ
อ่ะมาฮะดูใกล้ๆเลย
โอ้
หน้าตาไก่หมกเลนเชฟไม้ฮะ
โห
เป็นไงหอมไหม
หอมครับหอมอ้าวดมครับ หอมไหมครับหอม
อืมหอมเหมือนกันเนี่ย
ครับ โอ้ย
นะครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงเดี๋ยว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 
โอ้ยหอม
เดี๋ยวไม่ อ่า
น้ำลายไหลแล้วครับน้ำลายไหล
ไหลแล้ว อันนี้หลังจากที่เรารอกันมาประมาณสักเกือบ
ชั่วโมงได้นะครับ
ชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมง
โอ้โห
แล้วไก่หมูเด้งอ่ะดูหน้าตาไก่ใกล้ๆอ่ะค่อยเปิดค่อยๆเปิดครับ
โอ้โห
เดี๋ยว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 
โหกลิ่นโชยแล้วครับกลิ่นโชยมากหอมมากครับ
สนใจสูตรนี้ก็
อืม
inbox เข้ามาได้ในเพจลุงเอ
อืม
แต่ไม่แน่ใจไม่รับประกันนะว่าจะกินได้
ครับโอ้โหครับนี่ครั่บ
นี
สุกนะครับเนี่ยสุกสุกเรียบร้อยครับโอ้โห
สุกแล้ว
ดมครับดมก่อนแค่ดมเอาแค่ดมครับ โอ้หอมครับหอมครับหอมดม
ไหนดมหอมไหมหอมหอม นี่ดมตูดไก่อะ
นี่ครับ
ตูดไก่
ไก่นะครับมันมีห้าตูดนะครับ
ทำไมมีไก่มีห้าตูด
ครับอันนี้หนึ่งหัวครับสองปีกสามขาสี่ตัวห้าตูด
อะไรวะ
ไก่ห้าตูดไง
อ่ะ หิวแล้วด้วยเดี๋ยวเราจะกินกันเลย
เอาตรงไหนก่อนครับเอาตรงไหนก่อน
เดี๋ยวมันร้อนอยู่ครับ
นะครับเดี๋ยวลอง
อ่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าครับดูว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวให้เกียรติเชฟไมค์กระทะรั่วก่อนเลย
กัน นะครับก็ไก่ตัวนี้มันมีห้าตูดนะครับก็ดูดูให้ดีนะครับ
ไก่ก็ยังมีห้าตูดอยู่ดีอ่ะ
ไก่ห้าตูดนะ
กูก็ยังงงว่าไก่ห้าตูดโอ้โห
นะครับ อ้าวก็ นะครับนะครับ
สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้โห
เราเราเราจะไม่ไม่ทำให้มันไหม้มาก
นี่ครับ นี่ครับ
อืม
นะครับ กำลังแบบ ฟินๆครับ
อืม
โอ้โห โหสุดยอดครับอร่อยครับ ลองครับลอง
อ่ะ
อื
อืม
อ หือเป็นไง
ไก่ไม่สุก สุกครับสุกสุก
อืม
อืมเดี๋ยวเอามั่งเอาน่องนี้มั่งน่องนี้มั่ง
อ่า
อืมร้อนเนี่ย
อืม อร่อยครับอร่อยครับ
อืม
ยอด นี่ ที่เด็ดสุดก็หนังเลยครับ
หืม
หนัง
ภาพยนตร์ภาพยนตร์ไก่
ครับครับครับมาอยู่ไหนครับ
อ่ะ อืม นี่ครับนี่นี่นี่ดูนี่เลย อือหืออือหือ อือหือ
อยากโอ้โห ได้ดู
อือหือ อือหือ โอ้ย ยอดยอดมากเลยครับเนี่ยเมนูนี้
อร่อยครับอร่อยครับ
ร้อน
เป็นไงครับลุงเอครับอร่อยอร่อยอร่อยไหมครับ
ร้อนครับร้อนครับร้อนอืม
อืม
อืม อืม โอ้ยอีกโอ้ยอีก
อืม
ตูดค่ะอันนี้ตูดตูด
ตูดนะห้าตูดนะครับ
ตูดอ่ะตูดก็ยังมาห้าตูดอีกอ่ะ
ห้าตูด ห้าตูดแล้วตูดที่ห้าครับ
อือ
อืม
โอ้ อืม เดี๋ยวเลย
โห เด็ดครับนี่ครับลองเอาไป ลองทำดูนะครับ
อ่า
ง่ายๆครับ
เมนูนี้ง่ายๆใส่อะไรบ้างครับตอนแรก
ข่าตะไคร้
ใส่ใจลงไปก่อน
อ่า
ก่อนทำใส่ใจลงไป
อ่าอ๋อใส่ใจครับ
มันจะได้ออกมาอร่อย
ครับ
อ่าตอนแรกเราใส่อะไรไปก่อน
ตะไคร้ครับตะไคร้
อ่าตะไคร้ตะ
ตะไคร้ยัดใส่ตูดครับยัดใส่ตูดนี่ครับยัดใส่ตูด
ข่านี่เหมือนอันนี้ลองแช่ชิมดูหน่อยอร่อยไหม
นะ ร้อนครับ
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ลุงเอจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันอย่าลืมกดติดตามใน YouTube ของลุงเอแบกกล้องเที่ยวนะครับช่องลุงเอแบกกล้องเที่ยวแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเป้งๆแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ลุงเอแบกกล้องเที่ยวคลิปนี้
พูดพูดไปครับผมผมจะกินแล้วครับผมกินไม่อยู่แล้วครับกินไม่อยู่แล้วพูดไป
ฮะ เอาจะกินแล้วเหรออ่างั้นคลิปนี้แค่นี้แหละไปแล้วเดี๋ยวเชฟไมค์กินหมดครับสวัสดีครับ
ครับครับ อร่อยครับ